ผมก็เป็นหนึ่งใน นักดนตรี พอดีตัวเล็กก็เลยได้อยู่ข้างหน้า คือสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับรถขบวนเนี่ยผ่านไป พอเราเล่นสรรเสริญบารมีจบเราเห็นพระองค์ท่านเนี่ยยืนอยู่ต่อหน้าวง คำถามที่ท่านถาม คำแรกก็คือหนักไหม หนักหรือไม่หนักแต่ว่าผมไม่ได้ตอบผมตกใจตั้งแต่วันนั้นมานะครับผมอยากจะตอบพระองค์ว่า มันไม่หนักเท่าที่พระองค์ทำงานเหนื่อยให้กับประชาชนทุกวันนี้แล้วแรงบันดาลใจที่ผมได้รับจากวันนั้น ผมก็เริ่มถ่ายภาพ ที่ผมจะบันทึกความสุขของคนไทยให้โลกรู้ นะครับว่าคนไทยมีความสุขเพราะในหลวง